ไม้ใบสีสดสวยขึ้นทันตาเห็น หลังจากบำรุงไป1วันกับ1คืน วันนี้มาสำรวจดูผลของการบำรุงด้วยจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงและนมสดโดยไม่ต้องหมักค่ะ ไม้กลุ่มนี้เป็นไม้เนื้ออ่อน หากแย่เขาจะคออ่อนคอพับค่ะ แต่นี่แต่ละใบชูชัน ชูใบที่สวย ผลิยอดงามๆออกมาให้ได้ชื่นชมกันอยู่ทุกวันเลยนะคะ
ย่าย่ามาแล้วจ้า
สวัสดีค่ะทุกๆคน วันนี้ย่าย่าพามาชม ผลของการบำรุงด้วยนมสดและจุลินทรีย์สังเคราะห์แสง มาดูผลลัพธ์กันนะคะ เชิญชมค่ะ ช่วงนี้จังหวัดทางภาคใต้อากาศร้อนค่ะ แต่ดีหน่อยที่มีลมพัดผ่าน แต่ลมพัดผ่านบ่อยหรือพัดแรงๆ ก็จะทำให้ต้นพืชเหี่ยวแห้งเร็วยิ่งขึ้นนะคะ เพราะว่าอากาศหรือความชื้นจะระเหยออก เมื่อวานได้บำรุงต้นไม้ด้วยนมสดและจุลินทรีย์สังเคราะห์แสง ก็มาดูผลกันนะคะ ว่าผลลัพธ์กับต้นไม้เป็นอย่างไรบ้าง ถ้าต้นไม้ชอบกิ่งก้านใบจะสดชื่นค่ะ แต่ถ้าเขาไม่ชอบหรือไม่ถูกกัน ต้นเขาก็จะเหี่ยวนะคะ ใบก็จะเหี่ยว เดี๋ยวพาเพื่อนๆไปชมนะคะ ว่าผลลัพธ์เป็นอย่างไร ผ่านไป1วันกับ1คืนนะคะ นี่คือผลตอบรับจากต้นไม้ นี่คือต้นกวักมหามงคล ป้ายชื่อนี้ต้องติดไว้ตลอดค่ะ จะลืมแล้วเพราะมีลูกหลายต้น ทุกต้นทุกใบนะคะ วันนี้ย่าย่าสำรวจดู ก็แต่ละใบมีความงดงาม ใบยังแข็ง เด้งดึง เมื่อเราจับใบไม้ ใบไม้นุ่ม แต่มีความแข็งแรง คำว่าใบแข็งไม่ใช่แข็งเหมือนก้อนหินนะคะ คือจับแล้วใบแข็งแรง ใบไม่ได้นุ่มหรืออ่อนนะคะ คือใบแข็งแรง ใบเขาซึมซับสารอาหารไว้นั่นเอง ใบไม้แข็งแรงก็คือจะทนทานต่อโรคต่างๆนะคะ ไม่ใช่อะไรนิดหน่อยใบไม้ก็เปื่อย ถ้าใบเปื่อยบ่อยแสดงใบไม่แข็งแรง ต้องหาสาเหตุนะคะ ว่ามาจากสาเหตุอะไร เนี่ยย่าเดินดูหมดเลยทุกต้นนะคะ วันนี้เดินดูสายหน่อยค่ะ เพราะช่วงเช้าไปธุระนอกบ้านมานะคะ ก็รีบมาเดินดูค่ะ นี่ฝั่งนี้ก็เหมือนกันนะคะ ต้นนี้ชื่อว่ารับเงินรับทอง มีดอกเล็กอยู่ เดี๋ยวขอเด็ดดอกออกนะคะ พอดีต้นนี้ย่าจะเอาไปทำต้นแม่นะคะ จะเอาไปขยายพันธุ์แล้ว เพราะต้นเขาเริ่มยืดยาวแล้วค่ะ ต้นยาวอย่างนี้นำไปขยายพันธุ์ได้เลยนะคะ รับเงินรับทองเป็นไม้พุ่มเตี้ยค่ะ นี่ก็คือยาวมากแล้วค่ะ ลำต้นประมาณ1คืบแล้ว นี้ขันหมากราชานะคะ หรือว่าบัลลังก์มรกต เพื่อนๆสังเกตลวดลายที่ใบนะคะ ใบของเขาจะมีลวดลายเป็นสีชมพู สีแดงนะคะ เส้นใบสีชมพูสีแดง เด่นชัดขึ้น หากต้นไม้สมบูรณ์นะคะ ลายต่างๆตามใบก็จะเด่นชัดขึ้นค่ะ กำลังแตกกอ เมื่อวานทั้งราดรดลงดินและฉีดพ่นทางใบทุกต้นนะคะ เพราะในส่วนผสมนมสดและจุลินทรีย์สังเคราะห์แสง จะมีตัวจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะคะ จะไปช่วยป้องกันไม่ให้แมลงมารบกวนต้นไม้เรา เพราะจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงจะมีกลิ่นเฉพาะ ซึ่งทำให้แมลงไม่ค่อยมาอยู่ใกล้ๆต้นไม้ที่เราราดรดหรือฉีดพ่นส่วนผสมต่างๆ ที่มีจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะคะ เพื่อนๆที่บำรุงต้นไม้ด้วยสูตรต่างๆ หากผสมจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงลงไปด้วย ก็จะเป็นผลดีกับต้นไม้ค่ะ ต้นไม้ของเราไม่มีแมลงมารบกวนนะคะ ใบก็จะสวยยิ่งขึ้น แต่ยกเว้นนิดนึงนะคะ ผีเสื้อยังมาอยู่ค่ะ บ้านย่าย่าคืนแรกวันแรกเท่านั้นนะคะ ผีเสื้อไม่มา หลังจากนั้นผีเสื้อก็มาเยี่ยมอีกค่ะ ต้องคอยไล่เอา จากการบำรุงเมื่อวานต้นนี้ซึ่งกำลังแตกหน่ออ่อน ยอดก็ไม่เป็นอะไรนะคะ ใบสีสดยอดสวยขึ้นค่ะ สวยกว่าเดิมนะคะย่าย่าสังเกตว่าสีสดขึ้น นี่กำลังแตกหน่ออ่อน3หน่อเลยค่ะ หลังจากเราตัดยอดต้นแม่ออกนะคะ พามาดูต้นไม้หลังจากใส่ปุ๋ยบำรุง หรือนมสดกับจุลินทรีย์สังเคราะห์แสง เพื่อนๆที่เข้ามาชมจะได้สบายใจนะคะ เพื่อนๆบางคนที่ห่วงต้นไม้ว่าเอ๊ะใช้ตามดีไหม ก็จะได้สบายใจค่ะย่าย่าสำรวจมาแล้วทุกต้นนะคะ สวยๆทุกต้นค่ะ เพียงแต่นำบางต้นมาให้เพื่อนๆได้ชมกัน ด้วยในเวลาที่จำกัดค่ะ นี่ก็แตกหน่อแตกกออยู่ก็ไม่เป็นอะไรนะคะ เพราะบางครั้งหากเราทำตามในบางสาเหตุหรือบางเรื่องอาจจะมีผลลัพธ์ตามมาวันที่2ที่3นะคะ ซึ่งย่าย่าก็เคยโดนกับตัวเองมาแล้ว วันนี้พามาเพื่อยืนยันว่าผลลัพธ์ดีมากค่ะ ทั้งต้นไม้ปกติและต้นไม้ที่กำลังแตกยอด ก็จะมีใบสวยทั้งนั้นนะคะ ไม่มีผลข้างเคียง เราสามารถบำรุงแบบนี้ได้สัปดาห์ละ 1-2 ครั้งนะคะ หากจะทำทุกวันก็คงไม่เหมาะค่ะ เพราะต้นไม้บางต้นอย่างต้นอโกลนิมานี้ไม่ชอบดินแฉะในกระถางตลอดเวลานะคะ ต้องมีช่วงกระถางที่ดินที่อยู่ในกระถางแห้งด้วยค่ะ เช่นวันเว้นวันหรือสัปดาห์ละ2ครั้งก็น่าจะพอเหมาะค่ะ ต้นไม้จะพวกคล้าก็เหมือนกันนะคะ ไม่ชอบน้ำขังในกระถางหรือดินแฉะมากเกินไป ส่วนเพื่อนๆที่มีน้ำหมักต่างๆ ก็นำมาใช้ได้ค่ะ ผสมให้เจือจาง ราดรดต้นไม้ บำรุงต้นไม้ได้ทั้งนั้น แต่ที่ย่าย่าใช้จุลินทรีย์สังเคราะห์แสง เพราะจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงมีกลิ่น และมีคุณสมบัติไปทำลายจุลินทรีย์ที่เป็นตัวร้าย และทำลายหรือกินเชื้อราในดินค่ะ หากเราใช้จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงบ่อยๆ ในกระถางแม้วางติดกันอย่างนี้ ก็จะไม่มีเชื้อราเกิดขึ้นนะคะย่าย่าขอขอบพระคุณทุกคนนะคะ ที่ชมคลิปจนจบ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย